สงสารมากๆลงไปที่จังหวัดตรังนะครับมีเหตุสะเทือนใจ
ค่ะ
คุณยายอายุ70 ปีถูกผู้ชายอายุ75 ปีทำร้ายร่างกายและก็ข่มขืนแถมมีการขู่คุณยายด้วยบอกว่านะอย่าขัดขืนนะเดี๋ยวถ้าไม่ยอมเนี่ยจะไปจัดการคนที่บ้านซึ่งคนที่บ้านของคุณยายคุณผู้ชมครับ เขาเรียกว่ายังไงดีอะป่วยหมดเลย3คน
ทั้งชราทั้งป่วยไม่สมบูรณ์
โอ้โหคุณผู้ชมฮะนี่
ค่ะ
น่าสงสารมาก
ทำลงคอได้ยังไงนะ
ใช่ฮะเรื่องราวเนี่ยเริ่มจากมีผู้ใช้ Facebook คนหนึ่งโพสต์แจ้งมาว่าเมื่อวานนี้ได้นำอาหารแห้งไปบริจาคให้กับคุณยายอายุ70กว่าปีซึ่งมีความเป็นอยู่ยากลำบากครับ
ค่ะ
คุณยายก็เลยเล่าให้ฟังบอกว่า ถูก ชายสูงอายุในพื้นที่ก่อเหตุข่มขืนแล้วก็ไปแจ้งความไว้เอาไว้แล้วนะครับชาวเน็ตก็ไปวิพากษ์วิจารณ์เลยคุณผู้ชมครับทีมข่าวก็เลยลงไปที่บ้านของคุณยายซึ่งอยู่ในรั้ว เป็นรั้วที่ดินของวิทยาลัยการเกษตรเทคโนโลยีตรังอำเภอเมืองตรังนะครับเส้นทางก็ค่อนข้างเปลี่ยวแบบนี้แหละครับคุณผู้ชมจนกระทั่งไปเจอคุณยายคุณยายชื่อว่ายายเอียดอายุ70ปีนะครับกำลังเดินเท้าออกจากบ้านเพื่อที่จะไปรับแกงถุงที่มีผู้ใจบุญสั่งซื้อเอาไว้ให้ทุกวันทุกวันนี่คุณยายก็เดินไปแบบนี้ คุณผู้ชมครับเดินนะ7 กิโลเมตรด้วยกัน
ค่ะ
ผู้สื่อข่าวเดี๋ยวคุณผู้ชมก็ขับรถนะเอาคุณยายเดี๋ยวขึ้นรถนะเดี๋ยวพาไปเอาแกงสุดท้ายเนี่ยไปเอาแกงแล้วเอาไปที่บ้านนะครับคุณผู้ชม
ค่ะไปถึงบ้านนี่สภาพน่าสงสารนะคะเป็นบ้านไม้ชั้นเดียวค่ะอยู่กัน4ชีวิตที่พี่หนุ่มบอกนอกจากตัวคุณยายผู้เสียหายเนี่ยมีน้องสาวอายุ68ปีก็ป่วยทางสมองน้องชายอายุ66ปีป่วยสมองเหมือนกันอีกคนเป็นน้องชายอายุ60ปีก็ร่างกายไม่สมบูรณ์คุณยายรีบเอาแกงถุงให้น้องๆได้กินกันก่อนแล้วก็พาไปดูที่เกิดเหตุนะคะบอกว่าบ่าย
ครับ
2ของวันที่6มกราคมเนี่ยยายเนี่ยไปเจอกับในว่าวอายุ75ปีที่ขี่มอเตอร์ไซค์มาชวนยายซ้อนท้ายอ้างว่าจะไปส่งแต่แล้วกลับพาไปทำร้ายร่างกายพร้อมทั้งข่มขืนก่อนจะหลบหนีไป
ครับ โอ้โห
คุณยายเนี่ยยังเดินไปตลาดไปเอาแกงมาให้น้องๆกินแต่ชาวบ้านเอะใจทำไมคุณยายเลือดเต็มหน้าเลย
โอ้โห
สอบถามได้ความว่ายายโดนทำแบบนี้ก็เลยรีบพาไปแจ้งความนะคะคุณยายบอกกลัวมากเพราะว่าผู้ก่อเหตุขู่จะทำร้ายถึงชีวิตทั้งครอบครัวด้วยค่ะ
หลังจากมันทำยายแล้วนะมันคู่วะมันอีค่า
นั่นไง
ถ้าไปบอกเคยหรือว่าผือ
มันว่าจ้ำวันนี้จ้ำวันกบจ้ำวันเลยว่ามันว่า มันมาแล้วมันว่า
ถึงมามันมาไหม
ถึงตาย ถึงอะไรเจ้าหนุ่มเมามาเลยจะตรงนั้นเนี่ยไม่มา
มันทำมาได้อะ
ไม่ใจได้จำเลยเนี่ยไม่อยู่ติดยาติดเลยมาเชียวฮะ
กี่ปีแล้ว
อันนี้หม้อวะ75 ปีจาน70
เอาแล้วเกิดเหตุการณ์แบบนี้ตำรวจว่ายังไง
ค่ะ
ตำรวจก็บอกไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับคุณผู้ชมครับก็พาคุณยายไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลและมีการสืบสวนจนทราบว่าในว่าวอายุ 75 ปีคนนี้อยู่ในพื้นที่สภ.คลองเต็งจริงครับก็เชื่อว่าคดีนี้เนี่ยน่าจะมีมูลรวบรวมพยานหลักฐานระดับหนึ่งแล้วตอนนี้รอผลตรวจร่างกายจากโรงพยาบาลหากพบว่ามีร่องรอยถูกล่วงละเมิดตำรวจจะเชิญตัวในว่าวเนี่ยผู้ต้องสงสัยนะมาสอบปากคำและก็ดำเนินคดีตามกฎหมายแต่พอโพสต์ออกไปเรื่องราวนี้เกิดขึ้นชาวบ้านประชาชนทั่วไปสงสารนี่คุณผู้ชมฮะ ไปซื้ออาหารน้ำดื่มข้าวของเอามาให้กำลังใจคุณยายนะครับอย่างไม่ขาดสายฝากคดีกับคุณยายฝากคดีของคุณยายกับตำรวจด้วยนะครับเพราะว่ากลัวว่าในว่าวเนี่ยจะย้อนกลับมาอีกนะ
ค่ะแล้วแม้แต่กับคนแก่ยังทำแบบนี้ได้ลงคอนะคะต้องเข้าไปดูความปลอดภัยให้ครอบครัวนี้ด้วย
ใช่ ครับ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับและที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญกับสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ครับ